กรมอุทยานจับมือกับองค์กร ไอ ยู ซี เอ็น ดับเบิลยู ซี เอส ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ Panthera มูลนิธิฟรีแลนซ์และมูลนิธิสืบร่วมกันอนุรักษ์และฟื้นฟูเสือโคร่งป่าตะวันตกจังหวัดกาญจนบุรีนายนิพนธ์จำนงศิริศักดิ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่งเปิดเผยว่าตามนโยบายทสเป็นหนึ่งเดียวและทสยกกำลัง X ของนายวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและข้อสั่งการของนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชให้ยกระดับการอนุรักษ์และฟื้นฟูประชากรเสือโคร่งในประเทศไทยนั้นซึ่งในวันนี้ตนพร้อมด้วยนางคณิสราเชษฐบัณฑิตผู้อำนวยการส่วนอุทยานแห่งชาติและนายสิกพงศ์กระแจจันทร์ผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าได้จัดประชุมแนวทางความร่วมมือในการอนุรักษ์และฟื้นฟูประชากรเสือโคร่งในพื้นที่ป่าตะวันตกตอนใต้ร่วมกับองค์การระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ ไอ ยู ซี เอ็น แผนงานประเทศไทยมูลนิธิฟรีแลนซ์ประเทศไทยองค์การแพนเทราประเทศไทยสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่า ดับเบิลยู ซี เอส องค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกสากล ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ มูลนิธิสืบนาคเสถียรกลุ่มงานวิจัยสัตว์ป่าสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าสถานีวิจัยสัตว์ป่าเขานางรำหัวหน้าอุทยานแห่งชาติและหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์ในโซนป่าตะวันตกตอนใต้เพื่อนำเสนอผลการสำรวจประชากรเสือโคร่งและเหยื่อในพื้นที่ผืนป่าตะวันตกตอนใต้และระดมความคิดเห็นในการอนุรักษ์และฟื้นฟูประชากรเสือโคร่งขึ้นโดยนางสาวสุปราณีกำปงชาญสำนักงาน ไอ ยู ซี เอ็น แผนงานประเทศไทยกล่าวว่าจากงบโครงการสร้างความเข้มแข็งในการฟื้นฟูประชากรเสือโคร่งตามแนวชายแดนไทยเมียนมาที่ไม่สามารถดำเนินการในฝั่งเมียนมาได้แต่จะมาดำเนินการในบริเวณอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิและอุทยานแห่งชาติลำคลองงูจังหวัดกาญจนบุรีภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนั้นยังมีแผนขอสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนสิ่งแวดล้อมโลก จี อี เอฟ แปด ในการอนุรักษ์เสือโคร่งร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาติในระยะยาว สิบ ปี ขณะที่มิสเตอร์ทิม เรดฟอร์ด มูลนิธิฟรีแลนซ์ประเทศไทย ได้รายงานผลการดำเนินโครงการประเมินประชากรเสือโคร่งและเหยื่อในอุทยานแห่งชาติเขาแหลมจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นผืนป่าตะวันตกตอนใต้ของประเทศไทยโดยยังไม่ครอบคลุมพื้นที่ด้านตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นพื้นที่ทำกินของราษฎรบ้านปิล็อกคีอำเภอทองผาภูมิ ที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาแหลม โดยจะเร่งดำเนินการติดตั้งกล้องดักถ่ายภาพเสือโคร่งบริเวณป่าบ้านปิล็อกคีในเขตอุทยานแห่งชาติเขาแหลม โดยอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิและเขตป่ารอยต่อของประเทศไทยเมียนมา จะเริ่มติดตั้งกล้องตั้งแต่วันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อดักถ่ายภาพเสือโคร่งและเหยื่อในบริเวณดังกล่าว โดยนำข้อมูลมาวางแผนในการผลักดันเสือโคร่งเข้าป่าลึกรวมทั้งนำมาวางแผนอนุรักษ์และฟื้นฟูประชากรเสือโคร่งในเขตป่ารอยต่อชายแดนไทยและพม่าต่อไปด้วย ส่วนนางสาวกฤษณาแก้วปลั่ง องค์การแพนเทราประเทศไทยกล่าวว่าพื้นที่การสำรวจประชากรเสือโคร่งในปัจจุบันยังไม่ครอบคลุมผืนป่าตะวันตกตอนใต้ โดยเสนอให้มีการประกาศเขตห้ามล่าสัตว์ป่าศรีสวัสดิ์เพื่อเป็นแนวเชื่อมต่อของสัตว์ป่าและหากมีแนวทางแก้ไขปัญหาภัยคุกคามของสัตว์ป่า อยากให้ดำเนินการพร้อมกันในทุกพื้นที่ผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะที่นายนิพนธ์จำนงศิริศักดิ์ได้กล่าวสรุปมติที่ประชุมเอาไว้ตอนท้ายว่ามติที่ประชุมจะมีแนวทางดำเนินการคือ หนึ่ง เห็นชอบให้ร่างคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานแบบบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่ายในการอนุรักษ์และฟื้นฟูประชากรเสือโคร่งและเหยื่อระยะเวลา สิบ ปีโดยเสนอกรมอุทยานแห่งชาติพิจารณาต่อไป สอง เร่งสำรวจข้อมูลวัวควายในพื้นที่อุทยานแห่งชาติและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าในโซนป่าตะวันตก ให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งเดือนเพื่อวางแผนแก้ไขปัญหาในการเลี้ยงวัวควายในป่าอนุรักษ์และ สาม เมื่อได้ข้อมูลวัวควายในเขตอุทยานแห่งชาติและในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแล้วจะดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูลโดยแยกข้อมูลว่าเป็นกลุ่มนายทุนนอกพื้นที่ที่จ้างให้ราษฎรในพื้นที่มาเลี้ยงวัวควายในป่าอนุรักษ์หากใช่ก็ให้ดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดแต่ถ้าหากเป็นราษฎรในพื้นที่เป็นเจ้าของเลี้ยงวัวควายในป่าตามวิถีชีวิตของชุมชนในป่าก็ให้หามาตรการที่เหมาะสมในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้กับคนในชุมชนรวมถึงออกประกาศห้ามเลี้ยงวัวควายในเขตอุทยานแห่งชาติและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าในผืนป่าตะวันตกตอนใต้ทั้งหมดเว้นแต่ในพื้นที่ผ่อนปรนตามมติครม.สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หากฝ่าฝืนมีความผิดตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด ประกอบมาตรา สี่สิบแปด วรรคสอง พรบอุทยานแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หรือมีความผิดตามมาตรา ห้าสิบห้า วงเล็บ หก ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยสอง พรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ในการนี้สำนักงานแผนงานประเทศไทย ไอ ยู ซี เอ็น ได้ให้การสนับสนุนอุปกรณ์การลาดตระเวนเชิงคุณภาพ เช่น เป้ rucksack เปลสนาม flysheet และหม้อสนาม จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ชุด เพื่อมอบให้แก่เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าในพื้นที่โครงการ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน เสริมสร้างศักยภาพของเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่าต่อไป